จัดตั้งสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน กรณีไฟไหม้โรงงานเคเดอร์ จนเป็นเหตุให้มีคนหนุ่มสาวสังเวยชีวิต 188 ศพ บาดเจ็บ 469 ราย ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของผู้ใช้แรงงานและสังคมไทย ได้นำมาสู่การเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการปฏิรูปเรื่องความปลอดภัย จนเป็นผลสำเร็จ มีประกาศใช้พระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ในวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2554 สาระสำคัญซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการเรียกร้องของคนงาน ได้แก่ การจัดตั้งสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่เป็นองค์กรอิสระภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมสิทธิ และมีการทำงานในเชิงการป้องกัน ปัจจุบันมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการยกร่างกฎหมายการจัดตั้งสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อยกร่างพระราชกฤษฎีกา โดยใช้พระราชบัญญัติองค์การมหาชน พ.ศ. 2542 เป็นกรอบ แต่ยังมีความขัดแย้งระหว่างฝ่ายราชการกับตัวแทนฝ่ายแรงงาน ในการตีความและความเข้าใจในประเด็นต่างๆ ได้แก่ ความเป็นองค์กรอิสระของสถาบัน วัตถุประสงค์ บทบาทอำนาจหน้าที่ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ที่มาของรายได้จากดอกผลของกองทุนเงินทดแทน 20% ต่อปี ที่มาของคณะกรรมการจากการสรรหา ข้อเสนอเชิงมาตรการต่อพรรคการเมือง ให้จัดตั้งสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยคำนึงถึงกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย คือ นายจ้าง ลูกจ้าง แรงงานที่เจ็บป่วย นักวิชาการ และภาคประชาชน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้มีที่มาจากการเรียกร้องของภาคแรงงานและภาคประชาชน ทั้งนี้ คณะอนุกรรมการยกร่างกฎหมาย การจัดตั้งสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย จะต้องคำนึงถึงสัดส่วนของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ที่มีความเหมาะสมและเป็นธรรม